พวกที่มีโทรศัพท์ไว้ประดับบารมี
ไม่ได้โทรไลน์ด้วยนะโทรมือถือ
กดแล้วอ่ะ
แกช้า
กดแล้วได้กดแล้ว
กลัวไม่ทันค่ะ
ขโมย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ดอก
ไม่เป็นเมอรี่
อันนี้คืออันนี้คือยังไงเนี่ยอธิบายกันที่
ใครเดี๋ยวเดี๋ยวใครใครจะเริ่มก่อนใคร
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไม่ต้องอธิบาย
ไม่ต้องอธิบายนะใช่ว่า ปิดดิทีละคนเขาบอกว่าให้ทุกให้คนสมมติคนนี้เริ่ม
ก็
คนเนี้ย
เทลงมาตรงนี้
เท
พี่การเอาอยู่ใน
แล้วทุกคนก็หยิบ
มือ
หยิบชิ้นเดียวนะ ไม่ใช่หยิบ
อย่าขโมยของคนอื่นเขานะ
มันจะแตกไหมอ่ะ
ไม่แตกค่อยๆวาง
อ่ะอีกอ่ะอันนี้แบบนี้
อ่า
แล้วก็ไล่ไล่ไป ทุกคนก็คือทุกคนไล่กันเท
อ๋อ
ไข่ต้มแน่ๆเลย
อีกแบบนึงอีกแบบนึงอีกแบบนึงเอาใจผม ทุกคนเอาออกมาพร้อมกัน
เมื่อวานเห็นเขาเล่น
แล้วแยก
มีถุงยางมีประกาศ
เราก็ไม่เอานะ
ของตัวเองอย่าหยิบของอย่าดูไม่ให้ดู อย่าหยิบของตัว
ลำโพงก็ไม่เอานะ
ลำโพงอะไรไม่แมว
เราลำโพงมาจับ
คนเท
โอ้โห
คนเทห้ามหยิบของตัวเอง
คนเทห้ามหยิบ
แม่เอาที่เกินของแม่ออกหรือยัง
เต็มเต็มยังอ่ะยังไม่ทันเริ่มเลย
แต่เบิ้ลให้
อ๋อเบิ้ลให้เอา
ประกบเลย
โอ้ยเลิศ
นี่ก็ประกบ
นี่
หัวหน้าเด็ก
ต้องเอาของ
หัวหน้าเด็ก
ให้ไวให้ไวเร็ว
อะไรนะเมื่อกี้อะไรเลิศเลิศ
ถ่ายถ่ายถ่ายหมูกัน
ไม่เอาออกแต่
ถ่ายหมูกัน
ของให้
ถ่ายอันนี้ถ่ายภาพนิ่ง
อ๋อ
อ่าได้ได้ได้เอาอะไรวางไว้เอา
ไอ้ก็วางไว้เลย
ไม่มีตอนนี้
นี่ไงวางไว้
ไอ้เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกข้างในจะแม่งแพง
ไม่เป็นไร
ไม่ได้วางอะไรเลย
ซ้อมก่อน
หมายยังอ่ะอันนี้ตัวแทนใคร
มันปิวอยู่แล้วอันเล็ก
อะไรเขาไปเอาของมาจากทะเลเนี่ยเขาไปซื้อใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เตรียมไว้แล้วนี่ไม่เป็นไรเรามีเวลาอีกสิบห้านาที
ทำไมทำไมครับ
ก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้
นี้ก็พอแล้วนั่นเริ่ม
เอา
ไม่ใช่เทเทไปแย่งเอ้ย
ทำไมไม่ครบอ่ะ
ทำไมไม่ครบอ่ะ
ก็ต้องครบดิสิบไงก็ยืนไม่เกี่ยวเอาครบแล้วไงอ่ะยืน
สิบอันนะ
ใครไม่ได้อ่ะ
ก็สิบอันได้ไง
หนึ่ง
ก็สิบอั
กี่คนเนี่ย
กี่คนอ่าวางวางนะสิบอันอ่ะอย่างละห้าอันอ่ะ
นับยังไงก็ได้เก้า
อ้าวที่หายไปไหนวะ
ไปเอาเอาเอาแบงค์ร้อยมาเลย
เอาเอาเอาโทรศัพท์มาเลย
ขาดอันหนึ่ง
ขาดอันนึง
เอาอยู่นี่
อ๋อ
นี่นี่มันร่วงเกือบตายเกือบตายอ้าวชี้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 อ้าวไปชิ้นที่หนึ่งไอ้ผมคนสุดท้ายดิคนขวา
เอาลังมาใส่
ไปแย่งกันสิอย่าแย่งกัน
ไม่ไม่เราต่อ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 เลย
ต่อที่พี่เตียง
เอาเดี๋ยวไม่ไม่ได้เดี๋ยวตอนนี้วนซ้ายวนขวาไม่รู้
วนขวาไปเนี่ย
โอ้ย
วนตรงนี้เอา
อ่าพี่เป็นคนซ้าย
ไม่จากคนสุดท้าย
เข้าวนขวา
เอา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 
เอายุบขอยุบขอคนนี้ขอยุบ
เอายังเอายังหนึ่งสอง
สองสาม
สองอย่างคู่คู่คู่
คนละสองด้วยคนละสอง
เฮ้ยไม่ใช่นมหนึ่งมาม่าหนึ่งดิ
ไม่เกี่ยว
นี่ของใครอะนมอ่ะ
เอาลงหนึ่งมาบ้านหนึ่งเอา
อันนี้ของตักบาตรปะเนี่ย
เหลือเหลือเหลือ
ยังไม่ได้
ใครยังไม่ได้
ใครยังไม่ได้
เอาเหลือ
ตัวเอง
ของตัวเอง
เอาของตัวเอง
ตัวเองไม่ได้ดิ
ตัวเอง
ชุดมันสี่ชุด
ไม่ได้
มันเอามาเกิน
เอามาเกินเออพี่แก้ไปเออ
เนี่ย
นี่เก็บไว้นี่เก็บไว้นี่
คนไม่เล่นมันดีอย่างนี้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เอาสั่นสั่นเร็วเอ้ไป
ตกลงกูอายุเท่าไหร่เนี่ย
ละลายพฤติกรรม
พี่พลาดตั้งแต่เขาพวกผมแล้วล่ะครับ
เอาบ้างเอาบ้าง
มีอะไรของ
เด็กอนุบาล
เอาบ้าง
เอาบ้างหนึ่งหนึ่งสองสามลีลาเยอะมันมันไม่แตกใช่ไหม
ระวังระวังระวังถลายเนี่ยถลายถลาย
เอาได้ปล่อยปล่อยให้เขากระจายรายได้ก่อน น่ากลัว
ใคร
อะไรเนี่ย
เนี่ย
ทำไมได้แต่หลอดอ่ะ
นี่อะไรของใครร้อนไป
ทำไมได้แต่หลอดอ่ะ
ลิ้นจี
กูมาม่าของอันเลย
มาของอ่ะ
ถ่ายภาพเดียว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอันนี้แบบ
โอ้
แสดงว่าแสดงว่า
ต่อต่อ
วันหยุดวันหยุดคุณต้องนอนแดกมาม่า
นี่เขามีถุง
กลัว
เอาเลยเอาเลยวางเฉยๆเนี่ยเดี๋ยวหยิบเอง
นอน
มันไม่แตกใช่ไหมมี
ไม่แตกไม่แตก
เขาเบาๆเขาเบาๆเขาเบา
ค่อยๆเท
ตายแล้วต้องกินเบาๆหรอ
เฮ้ยลิ้นจีแล้ว
ขอถ่ายก่อนแป๊บนึง
โอ้ได้เบียร์ด้วยนะเนี่ย
น้ำส้ม
ไอ้เขย่าเขย่านี่มันจะพุ่งไหมเนี่ย
มันพุ่งแตก
เฮ้ยพี่ซีแลกกันได้ไหมอ่ะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
มันปล่อยก่อน
แรกแรกแรกเอาลำใหญ่ไป
ไม่เอา
เอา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 ต่อไปต่อไป
ๆไม่แลกดิเอาไปแค่นั้นดิ
อะไรของกินวะ
อ้าว
ไปฟองมา
ฉันขอขอตัดหม้อมันจะมาตอนไหนวะ
หนึ่งสองอะไรเนี่ยสีเขียวสีเขียว อะไรของมันนะหยิบทุกอันเลย
อะไรอ่ะ
ก็เขาเอาสีเขียวไป
ของใครอ่ะกระเป๋ากระเป๋า
ได้เอาสีฟ้า
เอาเร็ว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 เอาแล้วของใครอ่ะ
เหลือ
ได้ได้ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยกี่อัน
เหลือเหลือให้
เฮ้ยมากี่อันเฮ้ยกี่อันสิบหรือสิบเอ็ดสิบอ้าวสิบแต่ใครได้วะ
ผมก็มีเหลือ
สิบก็ถูกว่าอะไร
ก็ถูกแล้วไง
ทำไมมันเกินอ่ะ
มันต้องเดี๋ยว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 ตัวสิบเอ็ดหรือสิบก็ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กรรมการยังไงก็ได้เลย
โอ้ยอะไรอ่ะ
น้ำพริกแมงดา
เอาอันนี้หยิบสองอันทำไมอ่ะ
เหลือมันเหลือ
เหลือเหลือพี่
เหลือเหลือพี่ก้านเหลือพี่ก้าน
เหลือพี่ก้าน
เหลือพี่ก้าน
เฮ้ยกรรมการยังไงก็ได้ว่ะเฮ้ย
ตรงไก่ก้านตรงไก่ก้านตรง
เอาไปไปพริกตาแดง
อันนี้อะไรวะน้ำพริกแจ่วอีสาน
จะบอกแล้วมันสนุกเชื่อยัง
เอา
เอาอาณาอาณาเทเลยเทเลย
อะไรกันเนี่ย เอ้าเหลือ
เฮ้ยเหลือได้เหรอยังไม่ได้
เอาตะกร้าไปคุณปาได้ตะกร้าไป เอาให้ยินให้ยินเอาเลยเออโชว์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 
โชว์ของโชว์ของ
อะไรอ่ะมันใช่ไหมน่ะ
การกาชาติไม่พอที่นี่
งานกาชาติอ่ะ
คุณเนี่ย
ต่อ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 นี่เละแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แตกใช่ไหมไม่แตกใช่ไหม
เต็มเต็มมั้ยเนี่ย
อยู่โอ้ยอะไรอ่ะอะไรกันวะ
เฮ้ยยังไม่ได้สักอันหนึ่ง
อะไรอ่ะเนี่ย
นี่อะไรวะ
แย่งแย่งไอ้นกอย่างเดียว
นี่อะไรวะ
เอาถุงไป
อันนี้คืออะไร
อะไรอ่ะ
กาแฟ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
สวนทวารอ้าวอ้าวโชว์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 
โจรไปทำอะไร
อะไรสวนทวารไปทำอะไร
โจรไปทำอะไร
เอาไปสวนชาติไทย
ได้แล้ว
ตีไอ้นกตลอด
ลิปสติก
เอาของ
เอาเร็วเร็ว
ฝัน
เอาแยกของพี่หนึ่งสองหนึ่งสอง
ยังไม่ได้อะไรเลย
อันนี้ปากกา
ปากกา
อ้าวโชว์โชว์โช ใครแม่งจิกกูเนี่ย โอ้เจ็บ โอ้ดีไปแฟชั่นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยายไม่ได้หวีวะ
ดี ไอ วาย ล้วนๆ ดี ไอ วาย ล้วน
กลัวไปหวีอะไรเนี่ย
สีเขียวเลยนะ
เอาต่อต่อต่อ ไม่มีใครเกินให้พี่ก้านหน่อย
ไม่มีแล้ว
เริ่มต่อ
มันจะไม่ทันออกมาเลย
เฮ้ยใครสองอัน
มันติดมันติดมันติด
อ๋อเหมือนกันเหมือนกันหมดเลย
ใจ
อ๋อ เขายังไม่ทันออก
โชว์เอ้ยโชว์โชว์หมีหน่อยเร็วโชว์หมี
โชว์หมี
โชว์หมี
โชว์หมี โชว์หมี
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะยังไม่ทันออกมาเลยถุงเลยทีเนี่ยไม่ทันออกเลย
เฮ้ยเราต้องถ่ายตอนตีนะตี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 อ่ะ นี่ถ่ายตอนตีตีด้วย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ให้หยิบของปล่อยดิ
ห่อหมก
สองสองสอง
ห่อหมกทูน่า
นี่อะไรวะยาดม
อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้ช็อกโกแลต
อ้าว
ยาดม
ช็อกโกแลตเอ้ย อะไรอ่ะ
ยาดม
ดมเฮ้ยได้ไก่ป้าก็ดีแล้วยาดม เฮ้ยถุงยางอนามัย
อ่านคู่มือก่อนนะ
โอ๊ย
อ๋อ
เอา เอาโชว์ของโชว์ของ
โชว์เร็ว
อ่าเอาเอาของมาเทรวมกันใหม่
โชว์ของโชว์ของ ไทยมูไทยมูไทยมู
ของพี่ก้านต้องโชว์ของด้วยป่ะเนี่ย
ไอ้ได้ได้ได้เยอะสุดเลย
กรรมการเว้ยคน คนจับเว้ย
เอ้ยเอาไปผสมกินกับอะไรวะเนี่ยไทยยี
โอ้นี่มันได้สีเขียว
แย่งมา
ยังยังติดกันยีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาของวางอยู่แล้ววางไว้วางไว้เออ
เอาถ่ายมองมองมองกล้องมองกล้องเอ้ย หมุนหมุนหมุน
ไหนอะ
ไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนไป
ไปเราได้กลับบ้านแล้วนะ
จูเราไปใช้ ไอ้จูเราไปทำอะไรวะสวนทวารสวนทวารไปทำอะไร
มันขำอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย พี่ก้าโชว์โชว์โชว์ของ เอ้ยพี่ก้าก็ได้เว้ย
เป็นชอบเหรอ
เราบอกแล้วว่าสนุกเพื่อเรายัง
ได้สีแดงหน่อยได้สีแดง
ใครใครจิกใครจิกเมื่อกี้บอกด้วยแดงเถือกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยใครจิกแขนเนี่ยโอ้โห
ก็ดี